ครั้งหนึ่งนะตอนที่พลเอกสุจินดาเป็นนายกรัฐมนตรี ที่บ้านสวนลื่นตรงเนี้ยปุ๊บ
อือฮึ
เราก็จะรู้สึก เฟลใช่ไหมกับการที่เขามาเป็นนายกเพราะเขาเคยประกาศไว้ว่าเขาจะไม่เป็นนายกเขาจะไม่เสียเขาอ่าอะไร
อืม เสียสัตย์เพื่อชาติ
ใช่
ผมจำเป็นต้อง เสียสัตย์ที่เคยกล่าวไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยพี่อ่ะเป็นครั้งแรกที่พี่โดนอุ้ม คือพี่อยู่ในวงสัมภาษณ์พลเอกสุจินดาเลยพอรับรับพระบรมราชโองการเสร็จก็ออกมาพบสื่อ
อืม
แล้วทุกนักข่าวก็ลุมแล้วพี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ในกลุ่มเลยแล้วก็แล้วเราก็ถามแบบคืออยากถามประชดอ่ะ
อืม
ถามว่าไหนว่าจะไม่เป็นนายกไงคะ
อืม
เออแล้วทำไมทำไมถึงเป็นนายกเท่านั้นแหละตัวพี่เนี่ยถูกอุ้มแล้วก็ลอยออกไปอยู่นอก
คือไม่ให้สัมภาษณ์
ไม่ให้เราถาม
อืม
ไม่ให้เราถามเพราะว่าเราถามแบบเราใช้อารมณ์ไงคือแล้วคือจังหวะว่ามันเป็นแบบ คือนักข่าวลุมกันเยอะคนมันเยอะมากอ่ะก็คือแบบ
อืม ๆ
ทหารเนี่ยอุ้มแบบดึงแบบแทบจะยกตัวพี่พี่ตัวเล็กอยู่แล้วอ่ะปืดออกมายืนข้างนอกแล้วก็การร้องไห้ครั้งแรกเกิดขึ้นเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ไงแบบพี่นักข่าวคนนึงก็ต้องมาช่วยเฮ้ยใจเย็นๆเล็กใจเย็นเอ้ยมามาเอาออกได้ไงจะเข้าไปจะเข้าไปก็ห้ามกันแล้วเขาแถลงแป๊บเดียวก็เลิก
ครับ อืม อืม